ยามเช้าค่ะ แดดออกละดีใจค่ะ เพราะว่าสิตากบักม่วง เฮ็ดไปสองสามมื้อแดดน้อยหนึ่ง พอแดดก็เอาบักม่วงออก พอครึ้มเอาบักม่วงเข้าเบิดมื้อ <laughs> พี่น้อง พี่น้องเอ้ยแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดหยัง ถ้ามันอยู่อันนั้นก็สิได้เอากินกับป่นอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันยื่นไปทางอันหนองสาเนาะ ต้นมะกอกแม่น้อยก็ได้ ก็สิมีกิ่งนี่ล่ะสิได้กินเพิ่น เพิ่นสิหล่นลงหม้องนี่ แต่ว่าอันพอยามอันนั้นก็สิเอาตะกร้อสอยเอาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าซั้นก็ตกลงน้ำเบิดนะคะ อืม ลมวอยๆ ช่วงนี้ก็โอ้ยภารกิจหนาแน่นค่ะ ยากนำบักม่วง เบิ่งไก่มันลงมาเคลียร์สวนแม่น้อย มุ่นวายทรายปลาแดกเบิดเด้พี่น้องเอ้ย ไก่มันก็หากินเนาะ แต่ว่ามันก็สร้างความรำคาญให้เราอยู่ พู้นน่ะ มุ่นเบิดเด้พี่น้องมันเคลียร์ เคลียร์เบิด บัดนี้อั่นเราเอาเอา เอาใบไม้แห้งอะนะค่ะ ตุ้มใส่โคนมัน มันก็มาเคลียร์ออกเบิดเด้พี่น้อง เว้าพื้นไก่ โอ้ย ผู้เราบ่ได้เลี้ยงนี่บางเทื่อเราก็รำคาญเด้พี่น้อง แต่ว่าก็จักสิเฮ็ดจั่งใด อันช่วงแมวโพงกัดไก่เลาเนาะ กัดบักหลายโตเดะพี่น้อง กัดเป็นยี่สิบสามสิบโตพู้นล่ะคือ ภายในอาทิตย์เดียว แมวโพงมาที่แม่น้อยเว้าสู่ฟังอะค่ะ บัดนี้เลาจัดแมวโพงติ บัดมันมาถูกแมวไอ้หมาวที่แม่น้อยเลี้ยงอะ เลาก็จัดไปหมดเลย จักสิบาปสิบุญล่ะวะ แม่น้อยก็โอ้ เอาคนเนาะ นี่แหละมันคือคน บ่อยากเว้าเด้พี่น้อง ถ้าเว้าเรื่องแมวแล้วมันสิน้ำตาไหล มันสิเศร้าใจ <laughs> แม่น้อยก็ได้ อดเว้า เว้าบ่ได้เนาะพี่น้อง คิดฮอดมัน เข้ามาในนี้ก็ร่มรื่นเอ้ย มันคนละแดนเลยนะคะ กับข้างนอก แนะนำนะคะ ผู้ใดอยากปลูกต้นไม้ <coughs> มีพื้นที่ค่ะ มีพื้นที่เหมาะ ถ้าเราปลูกแล้วมันต้องบ่ไปล้ำ ล้ำแดนผู้อื่นนะคะ บ่ไปล้ำแดนผู้อื่น บ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะคะ ถ้าของแม่น้อยเนี่ยปลูกตรงกลางไฮ่นาเลย ฝั่งแดนก็คือหม่องล้อมรั้ว ฝั่งทางนั้นก็คือหม่องล้อมรั้วค่ะ กะเฮาเอาต้นไม้ไว้กลางค่ะ เพราะว่าถ้าว่าซั้นแล้ว ถ้ามันไป เอ่อ ล้ำของผู้อื่นนะคะ เป็นต้นว่าห่มไปใส่นาเพิ่น หรือฮากต้นไม้เฮาไปฝั่งของเพิ่นจั่งซี้นะคะ อะไรที่มันไป ไอ้ ล่วงล้ำคนอื่นนี่เนาะ เขาก็สิเกิดความบ่พอใจ ฉะนั้นเฮาเฮ็ดอยู่ในพื้นที่ของเฮาโดยที่บ่ไปล้ำของเพิ่น มันก็แฮปปี้เท่านั้นตั่วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ปีนี้เป็นปีที่ห้านะคะ พู้นพี่น้องเอ้ย มีฮอดฮังมิมบ่ พู้นอยู่เทิงๆพู้นพี่น้องเอ้ย ฮังมิม ฮังต่อ ฮังแตนแล้ว ฮังนกพร้อมเด้พี่น้องอีกหน่อยนี่ ลมเย็นเย็น แต่ว่าการปลูกของแต่ละคนแม่น้อยเพิ่นเห็นเห็นอยู่ในเฟซเพิ่นลงเนาะ เพิ่นลงก็งามของเพิ่นนะ แต่ระยะของเพิ่นมันห่าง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  มันก็ มันก็สวยงามเนาะ เห็นของไผก็ดีเบิดนะคะ แม่น้อยก็ไปเห็นของคนอื่นก็แม่น้อยก็ไปนำกดไลค์ให้เขาเจ้า แบบออนซอนนะคะ พู้นน่ะนก นกใหญ่พร้อมเด้พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย มีนกมีกระรอกนะคะ มาอยู่นำเนี่ยค่ะ